สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิกาญจน์ มิลินทากาศ รหัสนักศึกษา 62100 259 นะคะ อยู่ section ที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Supply Chain Management หรือ SCM นั่นเองนะคะ ดึงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วปัจจัยใดบ้างนะคะ ที่ธุรกิจนั้นเนี่ยควรนำ SCM หรือ Supply Chain Management เข้ามาใช้นะคะตรึง 1. การแข่งขันที่รุนแรง 2. การกลายเป็นโลกาภิวัตน์ 3. ความไม่แน่นอน 4. การขาดความไว้ใจซึ่งกันและกัน 5. ขาดการประสานงานและการทำงานร่วมกัน และปัจจัยที่ 6 ค่ะ ไม่มีการแชร์ และแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนั่นเอง ซึ่งปัจจัยที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้นนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ตามมา คือความสนใจที่แตกต่างกันภายในองค์กรค่ะทุกคน เราจะเริ่มจากตั้งแต่ฝ่ายจัดซื้อส่งผลไปยังฝ่ายผลิต ไปยังฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ ไปยังฝ่ายคลังสินค้าและจบด้วยการจัดส่งนะคะ ซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะคะ ควรเริ่มตั้งแต่การให้หน่วยงานภายในองค์กรเนี่ยสามารถส่งมอบชิ้นงานที่มีคุณภาพให้กับหน่วยงานถัดไปที่จะทำงานต่อจากหน่วยงานก่อนหน้านี้นะคะ ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เช่น
ฝ่ายจัดซื้อนะคะ มีหน้าที่ประสานงานและพัฒนาความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ให้สามารถจัดส่งสินค้าได้ ฝ่ายผลิตค่ะ มีหน้าที่วางแผนการผลิตสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ฝ่ายจัดส่งค่ะ มีหน้าที่พัฒนาและค้นหาวิธีการในการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้านะคะ ได้ตามเวลาที่ตกลงกันไว้ค่ะ ฝ่ายคลังสินค้าค่ะ มีหน้าที่บริหารพัสดุคลังให้หมุนเวียนอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เก็บสต็อกจนมากเกินไปหรือน้อยจนเกินไปค่ะ
และเมื่อหน่วยงานภายในปฏิบัติได้ดีแล้วเนี่ยนะคะ อาจจะขยายออกไปสู่ซัพพลายเออร์ภายนอกได้นะคะ เช่น บริษัทผู้จำหน่ายวัตถุดิบ บริษัทผู้ผลิต บริษัทผู้จำหน่าย และลูกค้าของบริษัทนั่นเองค่ะ และแล้วก็มาถึงประโยชน์ของ Supply Chain Management นะคะทุกคน ก็คือแก้แล้วดียังไง 1. การเคลื่อนไหวของวัตถุดิบไปสู่การผลิตเป็นไปอย่างราบรื่น 2. ช่วยปรับปรุงสินค้าคงเหลือ 3. ช่วยเพิ่มความเร็วได้มากขึ้น 4. นะคะขจัดความสูญเปล่าหรือความสิ้นเปลืองต่างๆ ในกระบวนการทางธุรกิจให้หมดไปได้นั่นเอง 5. ลดต้นทุนในกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ และข้อ 6 นะคะ ช่วยปรับปรุงเรื่องการบริการลูกค้าได้ค่ะ ค่ะ และธุรกิจที่เราอยากจะยกตัวอย่างนะคะ ที่มี Supply Chain Management ที่ดีเนี่ยนะคะ คือธุรกิจตัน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  เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองค่ะทุกคน เพื่อหาข้อมูลพื้นฐานของผู้บริโภค หรือความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคเนี่ยในสินค้านั้นๆเนี่ยนะคะเขาจึงร่วมมือกับผู้ค้าปลีกและสำนักงานใหญ่ CP แล้วก็ประมวลผลนะคะผ่านระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์ หรือในสื่อสังคมโซเชียลของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะส่งข้อมูลความต้องการล่วงหน้าเนี่ยนะคะไปยังผู้ผลิตที่เกี่ยวข้องนั่นเอง และจึงส่งสินค้านะคะไปยังศูนย์กระจายสินค้าที่แมคโครนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะเขาก็จะกระจายสินค้าต่างๆนั้นเนี่ยมาที่ร้านค้า 7-Eleven ทุกสาขานั่นเองแต่สัปดาห์ละครั้งค่ะ และ ปริมาณนะคะ ตามความเหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ สรุปเลยนะคะ Supply Chain Management ของเราเนี่ยนะคะคือระบบที่ มีแนวคิดที่มุ่งเน้น ความสอดคล้องสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ยังเป็นระบบที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล ด้วยการบริหารจัดการนะคะให้หน่วยงาน ซัพพลายเออร์นะคะทั้งภายนอกและภายในนั่นเองที่ สามารถส่งมอบงานหรือสินค้าเนี่ยนะคะไปยังหน่วยงานถัดไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็จนกระทั่งผลิตออกมาเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และสุดท้ายนะคะ จึงสามารถส่งมอบสู่มือลูกค้านะคะ ได้อย่างตามที่ต้องการนั่นเอง เย้ เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า การนำ Supply Chain Management เข้ามาช่วยในการบริหารธุรกิจของเราเนี่ยมันดียังไง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย